กลับมาพบกับสรุปข่าวฟุตบอลในรอบสัปดาห์โดย Thai score ที่รวบรวมเรื่องราวหลากหลายที่เราได้รู้กัน ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและชะไหนกัน แบบแสบๆคันๆ เพื่อความมันในอารมณ์ สัปดาห์นี้เรากลับมามีความสุขกันอีกครั้ง นอกจากจะได้หยุดกัน 4 วันแล้ว ฟุตบอลทีมชาติก็จบ ถือว่าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยกันเสียที เพราะการไปเล่นให้กับทีมชาติในช่วงนี้ เป็นเรื่องที่ทำให้เสียสุขภาพเอาซะมากๆ ฟุตบอลลีกโปรแกรมก็แน่นอยู่แล้ว ยังจะต้องไปเตะทีมชาติซ้ำเติมเข้าไปอีกแถมเสี่ยงติดโควิดอีกต่างหาก อย่างโมซาลาห์ได้รับภารกิจติดทีมชาติอียิปต์แล้วพอกลับไปก็เลยถือโอกาสไปร่วมงานแต่งน้องชายสุด love ในงานเนี่ย dance กระจายแบบไม่มีเว้นระยะห่างกันเลยทีเดียว ผลก็คือทีมชาติเขาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด ทั้งทีมติดอยู่คนเดียวนี่แหละ ทีมชาติก็ไม่ได้เล่น โดนกักตัวอีกต่างหาก แน่นอนว่าลิเวอร์พูลก็เซ็งสิครับท่านผู้ชม แบบนี้เนี่ยแกหาเรื่องบาดเจ็บอยู่ที่อังกฤษไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ต้องกลับบ้านให้มันมากเรื่อง ตามกฎแล้วเนี่ยอียิปต์ให้กักตัวอยู่ที่นั่น 14 วัน แต่ซาร่าก็ชวนโมเอลนีนี่นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยแหกด่านกลับอังกฤษเฉยเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหนีมาตามช่องทางธรรมชาติหรือเปล่า แต่ก็ยังจะต้องโดนกักตัวต่อในอังกฤษอีก 10 วันอยู่ดี เมื่อวันศุกร์ก่อนที่ฟุตบอลลีกจะเริ่มขึ้น เออร์ลิงฮาแลนด์ก็ได้รับข่าวดีเมื่อได้รับรางวัลโกลเด้นบอยซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้นักเตะอายุไม่เกิน 21 ปี ที่เล่นในลีกยุโรปที่มีผลงานดีที่สุด น้องยักษ์ก็รับรางวัลนี้แบบไม่มีข้อกังขา ส่วนคนที่ได้รับอันดับรองลงมา ก็คืออันซูฟาติของบาร์เซโลนาว่ากันว่ากำลังจะขึ้นมาทดแทนการอำลาของลิโอเนลเมสซี่ ส่วนอันดับที่ 3 เป็นอันฟองโซเดวิส แบ็คความเร็วสูงและแฟนโคตรจะสวยของบาเยิร์นมิวนิกได้รางวัลใหญ่ซะขนาดนั้น แล้วถ้าฮาแลนด์เกิดเล่นไม่ดีขึ้นมานี่ฮาเลยนะครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าน้องเนี่ยทำดีมากยิงแฮร์ธ่าเบอร์ลินคนเดียว 4 ประตูในครึ่งหลัง ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะไป 5-2 ทำแต้มจี้ตูดบาเยิร์นมิวนิกเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้น รวมผลงานของฮาแลนด์ที่กำลังเข้าฝักในตอนนี้เนี่ยเขายิงไปแล้วถึง 10 ประตูจาก 6 เกมหลังสุดของดอร์ทมุนด์และถ้านับรวมกับทีมชาตินอร์เวย์ด้วยแล้วก็เขาซัดไป 21 ประตูจากการลงสนาม 17 เกมหลังสุด ก็ไม่น่าแปลกใจที่เขาจะเป็นที่หมายปองของบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในตอนนี้ จากน้องเราไปดูพี่กันบ้างคริสเตียโนโรนัลโดที่เหลือแค่ 2 เดือนกว่าๆก็จะอายุปาเข้าไป 36 ปีแล้ว แต่ยังคงยิงประตูได้ไม่หยุดไม่หย่อน เมื่อวันเสาร์พี่เขาก็เหมาอีก 2 ประตู ในเกมที่ยูเวนตุสชนะกายารีไป 2-0 เป็นประตูที่ 8 จากการลงสนาม 5 นัด เพราะเสียเวลาไปกับการกักตัวตอนติดโควิด ช่วงไปเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกส เห็นไหมบอกแล้วว่าการเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยมันอันตรายสุดๆ อันตรายต่อสุขภาพจริงๆ และด้วยอายุการใช้งานที่น้อยลง กับค่าเหนื่อยที่มากโขยูเวนตุสดูแล้วเห็นว่าแบบเนี้ยคงจะเลี้ยงไม่ไหว ค่าอาหารพี่โดแพงเหลือเกิน จะต่อสัญญาก็ไม่ไหว จะให้อยู่จนหมดสัญญาในสิ้นฤดูกาลหน้า ก็จะเป็นการกำตดซะเปล่าๆ ก็เลยขึ้นป้ายขายพี่โดซะเลย ยังไงกำขี้ก้อนเล็กๆ ก็ยังดีกว่า แน่นอนว่าหลายสโมสรตาโต แม้ว่าตัวเองจะกระเป๋าไม่ค่อยจะตุงก็ตาม แต่ก็ยังมีรายงานข่าวว่าพี่โดเนี่ยได้แอบกระซิบไปยังเรอัลมาดริดว่าช่วยมาซื้อฉันไปทีเถอะ คงจะอยากกลับไปเล่นในช่วงท้ายของชีวิตนักเตะแบบหล่อๆ ในชุดขาวโอโม่มากกว่าอยู่ที่อื่น แบบนี้ก็เท่ากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอลนะสิจ้า บาร์เซโลนายังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ในเกมที่ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดและก็พ่ายไป0-1 แถมเกราดปีเก้ก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะมีอาการบาดเจ็บที่เข่าขวา และมีรายงานจากสเปนบอกว่าเจ็บนี้อีกนานยาวนาน6 เดือน การลาออกของโจเซฟมาเรียบาโตเมล ประธานสโมสรบาร์ซ่าและคณะของเขา ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ของทีมมันดีขึ้นเลย แต่น่าจะกล่าวได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มพังเพราะเขามากกว่า จนตอนนี้ก็ยังต่อไม่ติด ที่สำคัญก็คือเมสซี่เนี่ยไม่มีวี่แววที่จะต่อสัญญาใหม่เลย ดังนั้นสิ้นฤดูกาลนี้ก็คงจะย้ายฟรี ถ้าดูกันนอกจากสถานการณ์ในตอนนี้ที่บาร์เซโลนาอยู่กลางตาราง ทางบอลไม่ดี ทางบ้านก็ยังแย่ เลี้ยงดูเมสซี่ต่อไปก็ไม่ไหว จึงมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะยอมขายเมสซี่ซะตั้งแต่เดือนมกราคมนี้ ได้มานิดนึงก็ยังดี อย่างน้อยก็ไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยกองโต จากนั้นก็ตั้งต้นสร้างทีมกันใหม่ เพราะไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เมสซี่ก็ต้องไปอยู่ดี ตอนนี้มันมีสัญญาณบางอย่างให้เราคิดได้ว่าเมสซี่อาจจะลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นั่นคือการต่อสัญญาฉบับใหม่อีก 2 ปีของเป๊ป กัวดิโอลานายบ่าวคู่นี้มีวี่แววจะได้ featuring กันอีกรอบ เพราะอาจจะไม่ต้องรอถึงฤดูกาลหน้าด้วยซ้ำ ผลงานของเรือใบตอนนี้เหมือนโดนคลื่นซัดสาดติดสันดอน ล่าสุดก็แพ้สเปอร์0-2 หล่นไปอยู่กลางตารางแบบเดียวกับบาร์เซโลนา ดังนั้นถ้าเมสซี่มาตอนนี้ซะเลย ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำตัวไม่ถูก เพราะยังคงอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน การมาของเมสซี่น่าจะเป็นการจุดประกายให้แมนซิตี้เนี่ยได้เกิดความรู้สึกคึกคักคิกคักคุกคิกกันขึ้นมาบ้างอีกสักครั้ง ช่วงนี้ยังไม่มีแฟนบอลดูซะด้วย ความกดดันก็น่าจะน้อยอยู่ ดังนั้นถ้ามาก็มาไวๆซะเลย อย่าคิดเยอะรออยู่นะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดโรนัลโดเปลี่ยนใจย้ายกลับไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะแม่งานนี้แมนเชสเตอร์น่าจะลุกเป็นไฟ อันนี้มโนกันไป มโนเล่นๆไปก่อนนะครับอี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  ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ก็เอาชนะยอดทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ จากประตูจุดโทษที่ต้องยิงถึง 2 ทีของบรูโน่แฟร์นันด์สบรูโน่เขาก็ยังคงยิงด้วยท่าจิงโจ้ โดดเย้งเย้งแยงแยงเข้าไปยิงทีแรกเนี่ยแซมจอห์นสโตนเซฟได้ แต่ผู้ตัดสินบอกว่าเฮ้ยประตูขยับตัวออกจากเส้นเนี่ยยิงใหม่นะ ทีนี้ก็ไม่พลาดสิครับแหมทีคนยิงมันยังกระโดดยิงได้ ไอ้คนรับกลับไม่ให้ขยับ เอ้ยมันยังไงคราวต่อไปออกกฎแล้วกันว่าถ้ายิงจุดโทษเนี่ยต้องจับผู้รักษาประตูมัดไว้กับเสาโก แล้วไอ้จอห์นสโตนเนี่ยก็เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ผีแดงซะด้วยนะครับท่านผู้ชม อยู่มาตั้งแต่ปี 2011 แล้วก็ปล่อยให้ทีมโน้นทีมนี้ยืมตัวไปเรื่อย ล่าสุดเพิ่งขายให้เวสต์บอมไปเมื่อ 2 ปีก่อนนี่เอง จากสถานการณ์ด้านการเงินของเรอัลมาดริดที่ย่ำแย่ทำให้สโมสรต้องขายนักเตะออกไปหลายคนเพื่อความอยู่รอด พอดีกับทีมที่ปีศาจแดงเขาเนี่ยมีปัญหาเกมรับพอดีนะโอเล่ก็เลยอยากจะได้ตัวราฟาเอลวารานเซนเตอร์ฝรั่งเศสของมาดริดเนี่ยมาร่วมทีม โดยพร้อมจะยื่นข้อเสนอให้พิจารณา แต่ซินาดีนซีดานบอกว่าคงจะไม่พิจารณา เพราะนักเตะคนนี้ไม่ได้มีไว้ขาย พูดแบบนี้ได้ยินมาเยอะแล้ว สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเลขอยู่ดี ส่วนอาร์เซนอลปัญหาในสนามยังเคลียร์ไม่ได้ ก็มีปัญหาในทีมเกิดขึ้นอีก หลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาว่าดาวิดลุยส์เนี่ยไปชกดานิเซบายอส จากการที่มิดฟิลด์สเปนเนี่ยเสียบเซนเตอร์แบ็กบราซิลรายนี้หนักเกินกว่าเหตุ ในฐานะรุ่นพี่ที่เก๋ากว่าลุยส์ก็เอาคืนซะเลย เรื่องนี้มิเกลอาร์เตต้าไม่ปลื้มนะครับ ไม่ปลื้มที่นักเตะเนี่ยชกกันเอง และไม่ปลื้มมากกว่าก็คือในการที่มีคนเอาเรื่องนี้ออกไปพูดข้างนอกให้เป็นข่าวเสียหายหายเรื่องมันก็เกิดขึ้นจริง แต่ไม่เห็นจะต้องไปบอกต่อให้ใครต่อใครเนี่ยมาด่าให้สโมสรมันเสียชื่อ ตอนนี้อาร์เตต้ากำลังหาตัวคนที่ปล่อยให้เรื่องนี้มันหลุดออกไปอยู่ เจ็บใจ มีข่าวดีมวกๆสำหรับแฟนเดอะค็อปมาฝาก มีรายงานข่าวว่าตอนนี้เฟอร์กิลฟานไดกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว หลังจากที่ผ่าตัดเข่าแล้วหมอบอกว่าอาจจะต้องพักกันทั้งฤดูกาลพักยาวไปเลย แต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะจะดีกว่า เพราะการซ้อมเบาๆที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นแค่การยืดเส้นยืดสายยืดกล้ามเนื้อ หรือทำกายภาพบำบัดก็ได้ นี่ฟานไดนะครับ ไม่ใช่อาร์โนที่จะมาเป็นคนเหล็กถึกถึกบึกบึนขนาดนั้น เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็ยังถือเป็นนิมิตใหม่ เอ้ย นิมิตหมายที่ดี มีกำลังใจลุ้นให้มาเล่นได้ในช่วงมีนาคมนี้ก็ยังดี ปิดท้ายด้วยเรื่องของเวนรูนี่ อดีตศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ ตอนนี้เป็นกัปตันทีมดาร์บี้เคาน์ตี้ผู้ครองอันดับบ๊วยในแชมเปี้ยนชิพล่าสุดนี่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลทีมชั่วคราวนะครับ รวมกับบรรดาสตาฟโค้ชหลังจากที่ฟิลิปโคคูเนี่ยผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์โดนไล่ออก รูนี่บอกตามตรงเลยว่า เขาอยากจะรับงานนี้จริงๆ แต่มันคงจะไม่ง่าย เพราะเขาเนี่ยไม่มีประสบการณ์เอาซะเลย ยังดีอยู่ที่ว่าเขามีโอกาสสร้างผลงานในตอนนี้ทว่าคนที่เป็นเต็งหนึ่งและบอร์ดบริหารสนใจอยู่ก็คือราฟาเอลเบนิเตสกุนซือสเปนที่มีผลงานยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลตอนนี้คุมทีมต้าเหลียนอยู่ในซุปเปอร์ลีกของจีน